ว้าย
No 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 no
คุณเอาเลยคุณเอาเลยพวกคุณเอากันเลย
ไม่นะ
พวกคุณไปเอากันเลย
ไม่นะ ไม่ไม่ไม่
พวกคุณไปเอากันเลย
ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ ผมเป็น
<laughs>
สารเตี้ยครับ
อะไรคุณ
ผมเป็นสารเตี้ยครับค่ะ
ก็อย่ามายุ่งกับเซนสิคุณก็ไปแต่คุณ โอ๊ย เข้าไม่ได้ แดงเขียว ส้ม
โอเค ผมจะแก้ต่างให้พี่ชายสุดที่รักของผม เมื่อกี้ก่อนลงมาจากท่อชายของผมได้บอกว่า ผมเป็นอะไรนะ
เป็นนายอำเภอ
เป็นนายอำเภอ
นายอำเภอ
ใครที่วิ่งเข้ามาคนต่อไป ผมจะยิงทันที แล้วอยู่ดีๆคุณเงาะก็เลี้ยวซ้ายปาดแพรดเข้ามา
ก็คือพี่
พี่ต้นก็เลย
ก็เลยยิงตีกันเอง
จัดการ ปักลูกโม่มาโป้งเดียว
เวรกรรม
แล้วมันหมายความว่าไงทำไมตายคู่อ่ะ
ก็คือเขาไม่ใช่ไงเขาไม่ใช่ห่านเขาไม่ใช่เป็ด
เพราะว่า คุณเงาะเป็นคนบริสุทธิ์ยังไงล่ะ
อ๋อถ้าเกิดยิงคนบริสุทธิ์นายอำเภอจะตายเองเงี้ยเหรอ
ตีกันเอง
ใช่แล้ว
ใช่ตอนนี้ของเซนอ่ะเหลือคุณพีมกับคุณหลุยเว้ย
เพราะฉะนั้น ผมว่าสิ่งที่มันเป็นไปได้มากที่สุด คุณเสนไป
คุณหลุย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เออเชื่อ
ฮะ ผมอีกแล้วเลย
เซนนักสืบ
ชก
เดี๋ยวเซนสืบให้คนต่อไปอ่ะเซนสืบให้
เชื่อ
ไปสืบในนรกนะ
ไม่แล้วว่าไม่ใช่คุณเซนก็
อะไรนะใจร้ายชิบหายเลยเฮ้ย
โอ้ชิต
เฮ้ยสองคน
อ๋อ
ไม่
โหคนเรา
เฮ้ยพี่โอ้ย
อ่า
คุณสู้กันไปแหละ
โอ้
แม่งสองคนจับฆ่าใจร้ายชิบหาย
ไม่ใช่คุณเซนก็โหวตคุณหลุยอะรอบหน้า
โอ้โหไอพี่ผม
ตั้งแต่บอกว่าจะอัดปุ๊บนะคุณแม่ง
<laughs> ไม่ใช่ด้วย
พี่ต้นผมเป็นโคตรซวยเลยอะ
ไม่ใช่ด้วย
คือผมอะอารมณ์
ไม่ใช่ด้วยพวกมึง
ไม่ใช่อย่างที่พี่คุณทีพูดเหรอ
จะลงมาแก้
ไม่ใช่ใช่ป่ะ
กูใครเจอคนต่อไปกูโป้งนะกูโป้งนะกูบอกก่อนโป้งกูลงนอนเลย
สรุปใช่ใช่ไหมก็คือเป็นอย่างที่พี่ดีพูด
ใช่ใช่ก็คือผมเป็นสารเตี้ย
มันเหลือสองคนแล้วมันเหลือสองคนแล้ว
อ่ะ
โอเค
เมื่อกี้คุณหลุยจะปาดผม
เหลือใครวะเนี่ย
ผมสืบมาอย่างดีแล้ว
<chuckles>
เมื่อกี้เขาโค้งเข้ามา แต่คิดว่าน่าจะไม่ทันผมกดระฆังผมก็เลยรีบกดซะเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่ก็น่าจะใช่เพราะเมื่อ
อะไรนะพี่
โอกาสนี้
กี้คุณวอลิแวร์เขามีโอกาสปาดคอผมแล้ว
สิ่งที่ดีที่สุด
โอ้ย
จะไปป่าดอะไรแล้ว
กดคุณวอลิแบร์
ผมว่า
ไม่คือมีโอกาสปาดคอแต่เขายังไม่ได้ปาด
ไม่น่าเชื่อ
พี่ panic เกินไปหรือเปล่าผมไปทำ quest นะเนี่ย
ผมว่าคุณหลุย
quest ของคุณหลุยคืออะไรครับ
ผมก็ว่าคุณหลุย
คนมันบอกว่าไปปลดอะไรในห้องสถานีตำรวจอ่ะ
คุณ ไปปลดเชือกออกจากคอคนอื่นหรือเปล่า ช่วยปลดเชือก จากคอทุกคนที่
น่าจะใช่ น่าจะใช่
ไปนะ ไปเป็นไก่ย่าง
<chuckles>
เรียบร้อยเป็ดย่าง
ใช่ไหมใช่ไหมเรียบร้อย
ได้แล้ว ใช
เรี่ยบร้อย
นี่
โอ้โห
มีคู่รัก
คู่รัก
สุด
กันนะ
เป็น
เฮ้ย
ที่รัก
ชัยชนะ
อ่ะ
คุณที
โอ้ก็เป็นคู่รักห่าง
คุณที
คู่รักนะ
นี่เอง
ครับผม
รู้สึกมันเสียสละเยอะไปเปล่าวะ คุณที
เรา
ระวังตัว
เรา
เอาผมเนี่ย
นะครับ
เราเราพูฟกันเองได้ไงเราเป็นคู่รัก
ผมกำลังจะลงไปแก้แล้วพี่มัน sabotage ไว้พี่ต้นมาปึ้งปังกูไป
พูดกันเองได้
นี่ตีกันเองใช่ไหมตอนนี้
ปางกูตาย เฮ้ยคุณทีว่ะความแล้ว
ไม่คือถ้าโดนฆ่าก็โดนรวบไปเลยแต่ว่านั่น
อืม
คืออย่างน้อยๆก็รู้ว่าเออเนี่ยคู่เรา
คือถ้า อำเภอจะตายด้วย แต่ถ้า
อืม
ก็รู้อ่ะ
ในอำเภอฆ่าโลที่ไม่ใช่โล
ก็อย่างน้อยๆเราแน่ใจแล้วว่าไอ้คนเนี้ยไม่ใช่
เพราะมันอยู่กับกูเยอะแล้วไง มันอยู่กับกูเยอะแล้วคนถัดไปแหละแต่กัน
ละเริ่มแล้วนะ
อร่อยจนต้องต่อยคนข้างๆ
เริ่มเลย
<chuckles> คุณทีโคตรพร้อม <clears throat>
เป็นกูฆ่าได้นะกูฆ่านะกูสายสารเตี้ยกูบอกก่อน
พี่ผา ไม่
สารเตี้ยกูสารเตี้ย
พี่จะมาบอกเซนเออพี่บอกเซนไว้โอเคแต่ไม่ใช่พี่จะมาตีกับคนถัดไปนะพี่
ไม่ตีไม่ตีไม่ตีคนมันยังไม่เยอะพอเฮ้ยโจนาธานอยู่ข้างล่างว่ะ
ไม่พี่ ไม่จริงๆอ่ะสารเตี้ยพี่ไม่มีประโยชน์หรอกไป คุณไปเล่นคุณทีแล้วเว้ย ไปเล่นคุณทีแล้ว วะ
พี่ต้นผมขอโทษ
คุณที
เดี๋ยวเรารู้กัน3 คน
ไม่พี่ไปนู่น
ปลอดภัยนะ
โอ้ยยังจะกลับมาอีก
ตีแต่มือฆ่าแล้วกัน
ยังจะ จำได้เขาจำได้โอ้ยเขามีอำนาจค่ะเขาเดินตามเลยค่ะเซน เซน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 อะ
กระจกเลอะเทอะไปหมด
เซนเซนเป็นคนดี ไปดูไปอยู่กับพี่ต้นชวน
ผมอาจจะช่วยชีวิตใครบางคนไว้ได้ จะต้องมีคนที่รู้สึกภาคภูมิใจในการกดกระดิ่งช่วยเหลือครั้งนี้
ดี
เอาอีกแล้ว
เอาเลยเหรอ
อะไรเหรอ
มาคอมอนแมน
ผมอยู่กับคุณพีรดลครับเราทำ quest กันอยู่ที่ห้องครัวครับ
ผมอยู่กับพี่ต้นนะผมวิ่งลงมากดกระดิ่ง
พวกมึงรับรู้
เช็คในห้องน้ำ
สารเตี้ย
คุณหลุย
เป็นสีเหลืองนี่ใครอ่ะ
ไล่ตูด
เป็นสีเหลืองนี่ใครอ่ะพี่ผมสแกนแล้วเป็นคนดี
อ๋อ
แล้วจะไปโหวตใคร
เป็นคนดีอ่ะคุณต้นเป็นคนดี
โว้
ใช่เป็นคนดีไงแต่ใครใกล้กู
ผมไม่รู้ผมข้าม
ผมกดไลค์ให้คนดี
พยายามอยู่เนี่ยคุณต้นเป็นคนดี
กดไลค์ให้พี่ต้นเลย
ถ้าผ่านเจอพี่ก็ยิงคนด้วยคนหนึ่งนะอันนี้บอกไว้ก่อน
เฮ้ยทำไมมึงรักกู
คนดี
ผมสนับสนุน
คนโดนแล้วไง
คนดีไปแล้วพี่คนดี
เลยกดไลค์ให้คนดี
จะอุ้ย
ผม
เล่น
น้องหลุยเองครับ
มายิงนะมายิงนะเซน
ไม่เอา
มายิงนะมายิงนะ
ไหนมันฆ่าหรือเปล่า
ตะมินเป็นโจรไอ้คุณเซนคุณเซนจะฆ่าผมไม่
เดี๋ยวก่อน
เห็นคุณเซนคุณเซนคุณเซนจะฆ่าผมคิดดีๆนะจะฆ่าผมคิดดีๆนะ
ผมกลัวทุกคนเลยตอนเนี้ยคุณไปทำงานไหมทุกคน
ต่อยคนข้าง
คุณไปทำงานไหม ตะกี้เซนแบบวิ่งวิ่งสลับสลับอยู่กับคุณทีแล้วก็คุณต้นแล้วก็คุณวอลีแบร์แล้วอยู่ๆ
ใกล้ผมมาตายหมดแต่ผม
ไม่เนียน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 
แต่เอ๊ะแล้วเราเจอกันไหมอ่ะแต่เกีย
ไม่รู้ใครอยู่ใกล้ผมตายหมดแต่ว่าผมยังไม่ได้ยิงใคร
กับคุณหลุย
มีสองคนที่ผมยังไม่สแกนสามคนนี้
ไม่เนียน
แม่งจำไม่ได้
มีใคร
แสดงว่าคุณวอลีแบร์
ผมว่าใช่
คุณ
ว่าใช่ผมว่าใช่ผมว่าใช่
ผมว่าต้องเป็น
ตอนนี้ก็เมานิดๆแล้วด้วยแต่แบบสรุปเป็นใครอ่ะ
ตอนนี้เมานิดๆ
คนแจ้งสรุปเป็นคนแจ้ง
ไม่รู้ใครใกล้ผมผมยิงอย่างเดียว
ไว้
เอ๊ะใครโหวตผมน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เท่ากันเท่ากัน
เหลือสองแล้วพี่
เราต้องเชื่อใจกันไว้แต่
ขาวก่อนเลย
ใครเป็นคน
ขอสแกนขาว
ใครมันโหวตผมมันไม่
ได้
ไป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 พี่ไปพี่ไป
ว้ายคุณตัวร้ายปะเนี่ย
น่ากลัว
คุณตัวร้ายหรือเปล่า
เตี้ยนะอันนี้ไม่เกี่ยวนะเกี่ยวนะรับรู้กันนะ
เฮ้ย
ไม่นั่นแหละ
อันนี้คนใหม่ปะเนี่ย
ไม่
อันนี้คนใหม่ปะ
เตี้ยมันเข้ามาใกล้กูมันใกล้ไปใกล้กูเลยเป็นสารเตี้ย
อ้าวเฮ้ยนี่พี่ต้นฆ่าคุณหลุยแบบง่ายๆ
คุณหลุยตายเพราะผมเป็นสารเตี้ยผมคุณหลุยพยายามวิ่งเข้าหาผมผมเลยปึ้งไปเลย
พี่ก็เกินไป
ผมเตือนแล้วว่าใคร
อย่างเงี้ยก็โหวตพี่ต้นออกไปก่อนแล้วกันเพราะพี่ต้นอันตรายมากเลยสำหรับเซนเนี่ย
ผมว่าเซน
ผมฆ่าต่อหน้าคุณพีระดลเลย
ไม่แต่เขายิงคุณหลุยฟรีนะโดยที่คุณหลุยไม่ได้ทำอะไรเขา
ผมเตือนแล้วผมเตือนแล้ว
เซนผมเดินคนเดียวบ่อยนะ
เซนทำ quest
ไม่เลยผมหนีคุณเซนเซนอยู่
โคตรใจร้ายเลยคุณอะแต่จริงๆคุณต้นไม่ใช่เหรอวะที่ควรจะเอาออก
ผมบอกแล้วว่าผมฆ่าใครเนี่ยผมเป็นสารเตี้ย
อะไรวะทำไมเอาเซนตั้งสามอ่ะใจร้ายจังเลยทุกคนเป็นคนใจร้าย
ใส่ไฟเลยใส่ไฟ
ทุกคนใจร้ายเหลือเกินไอ้มาอยู่กับคุณทีก็ได้วะ
ไม่
ทำไมอ่ะคุณโดนใครฆ่าวะ
อยู่ดีๆอย่าให้ผมรู้ผมอยากรู้
คุณหลุยอ่ะ
ผมอยากรู้เลย
น่าสงสารอ่ะเซนนะเป็นสงสารคุณ
คุณหลุยอุตส่าห์สืบคุณเซนต้องระวัง
จำไว้พี่จำไว้
ต้องระวังพวกแคนาเดียนนะฮะแคนาเดียนคือถ้าปาดปุ๊บมัน report เลยใช่ใช่ใช่
ไม่แล้วคุณบอกใครไปหรือเปล่าว่าคุณเป็นแคนาเดียน
ก็บอกอยู่นะแต่เขาคงลืมกัน
โชคดีจังอุตส่าห์รอดมาอีกสักรอบหนึ่งใครก็ไม่รู้เนี่ยเซนก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นคนปีศาจร้ายคุณต้นอ่ะ
ตามิ้นนี่แหละ
คุณต้นอ่ะไม่ไหวเลยแม่งฆ่ามั่วเนี่ยหรืออาจจะเป็นคนนี้ก็ได้นะเนี่ยสองคนเนี่ยเอาแล้วเขาจะเอากันแล้ว
ตะเงาะตะเงาะเหรอ
สองคนเนี่ยเขาทำอะไรกันไม่รู้เนี่ย
ตะเงาะเล่นเป็นอ่ะนี่คือซาโบ
เฮ้ยทำอะไรกันสองคนอ่ะ
เขาจะกดกระดิ่งแต่ว่ามีคน ฆาตกรซาโบฮะก็เลยกดกระดิ่งไม่ได้ต้องไปแก้ก่อน อีก30 วิถ้าเกิดไม่แก้ก็คือแพ้ ผมว่าน่าจะเป็นคุณเงาะไม่ก็ ตะพีม
หรือคุณฮอลลีแบร์วะ ไม่แต่ถ้าเป็นคุณเงาะหรือตาพิมพ์ตักแก้วต้องตายไปแล้ว
คุณเงาะผมว่าน่าจะเป็นคุณเงาะ
เนี่ยสามคน
แตกแน่นอน
ฝั่งนี้
แตกแน่นอน
เหลือคุณ
แตกแน่นอน จังหวะนี้
เนี่ยคุณเงาะคุณเงาะ
เออ
ผมว่าใช่
เนี่ยโดนแล้วเนี่ยโดนแน่
วันนี้แม่ขายออกมา ขายออกมาขายพี่ต้นออกมา
นั่นไงคุณต้นเอาไปแล้ว
โอ้โห
แต่แสดงว่าเมื่อกี้
เมื่อกี้เข้าใจ
เป็นเป็ดถูกแล้ว
ผมอยากให้ระลึกถึงไว้เสมอว่ามันมีโรที่ชื่อว่าแคนาเดียนนะฮะ
ไม่รู้
ผมแซวอะพี่
ไม่รู้
แซว